สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูมาไลฟ์ สอน3สัญญาณรักจืดจางนะคะที่ไม่ควรปล่อยไว้เลยนะคะ วันก็เป็น เวลาที่ดีสำหรับคนที่ อยู่ประเทศไทยเนาะก็จะเป็น เวลา น่าจะ3 ทุ่มกว่าหรือ4 ทุ่มแล้ว ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ส่งสัญญาณมาหาครูด้วยนะ แดดร่มอีกแล้วแดดร่มลมตกใช่ไหม ยังไม่เห็น delay แน่ๆเลย delay ไม่เอ่ย ไปเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนใครมาครั้งแรกพิมพ์มาบอกด้วยว่ามาครั้งแรกนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ลืมไปถาม ที่เครือข่ายโทรศัพท์ เพิ่งมาสังเกตว่าภาพมันไม่ค่อยชัด ลืมเฉยเลยไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวครูจะรีบไปถามมิรินดาคิดถึงจังเลยเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานนี้ไปลงคลิปในคอร์ส รักตัวเองเนาะ นั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คิดถึงลูกศิษย์เลย ตอนนั้น เมื่อวานนี้ครูไปเดินนะคะก็เดินถึง4 ทุ่มอ่ะ เดิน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 
Pero estaban en
เป็นอะไรที่ดีมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน มาจากที่ไหนพิมพ์จังหวัดมาด้วยมาจาก จังหวัดอะไรประเทศอะไรนะคะ พิมพ์มาเลย พิมพ์ประพัฒน์สิทธิ์โอเค ใครมาครั้งแรกพิมพ์ครั้งแรกนะ เดี๋ยวครูเดินฝั่งล่มนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง คุณจันลาภาสวัสดีค่ะ เมื่อเช้านี้ เมื่อตอนบ่ายเพิ่งลงคลิปนะคะ คลิปที่ครูตอบคำถามเพื่อนๆเนาะ ที่มีเพื่อนถามมาว่าหน้าอย่างหนูจะได้แฟนฝรั่งหรือเปล่าไปดูนะ แล้วก็หลายคนถามว่าเขาอายุ50 60แล้วเขาจะยังได้แฟนหรือเปล่าคนถามแบบนี้เยอะมากเลย ไปดูคลิปนั้นสั้นๆนะคะ ใช้เวลาตัดนานมากเลย <laughs> ทำไมใช้เวลาตัดนานเลย คุณรู้ไหมกำลังตัดอยู่เนี่ยลูกก็โทรมา เป็นอย่างนี้แหละนะ คนมีลูก ใครมีลูกบ้าง มาเลยเดี๋ยวเดินหน่อย โอ้ตรงนี้ลมเย็น เดี๋ยวให้ดู ครูอยู่กลางถนน อยู่กลางถนน ตอนนี้อยู่บนถนนริโวลีนะใครมาถึงก็ทักทายครูด้วยท้องฟ้าสวยอีกแล้ว เห็นไหมคะเดี๋ยวครูจะยืนไลฟ์กลางถนนนี่แหละ ข้างในนั่นคือลูฟนะคะพิพิธภัณฑ์ลูฟ อยากเดินเข้าไปไหม นี่โอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลย ดูท้องฟ้าสวยตลอด <laughs> ดูแต่ท้องฟ้าสวย เดี๋ยวยืนไลฟ์กลางถนน จริงๆเอาหมวกมาแต่ว่ามันจะบังหลายอย่าง ก็เลยถอดออก สวัสดีค่ะมิสน้อย how are you คิดถึง เป็นยังไงบ้าง เอ้ยคิดถึงจังเลยคิดถึงทุกคนนะคะ มาด้วยความรักมาด้วยความคิดถึง เดี๋ยวยืนไลฟ์กลางถนนเนี่ยตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยเนาะ นะให้มันรู้ไปเลย <laughs> ให้มันรู้ไป เอามาจากที่ไหนบ้างพิมพ์มาเลยนะคะ บอกว่าอยู่ที่ไหน อยู่ปารีสคุณน้อย I'm in Paris กลับมายืนที่เดิม เดี๋ยวเราข้ามถนนก่อน ข้ามดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการแสดง <laughs> เป็นการแสดงเดี๋ยวพาเดินเข้าไป อ่ะ เดินเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ลูฟ ไม่ต้องเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ก็ได้ แต่ว่าเดินประมาณนี้กำลังดีนะคะอยู่ในร่มอย่างเงี้ยมันมีลม ใครมาก็ สัญญาณหายอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปหน่อยเดินไปหน่อย ลพบุรี อยู่เมืองไทยโอเคเยี่ยมเลยทุกคน เสียงครูชัด ครูไปเช็คภาพไลฟ์สองไลฟ์หลังเนี่ย ภาพเบลอมากนะ ภาพเบลอสุดๆแล้วก็ เดี๋ยวต้องไปถามที่เครือข่ายแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ นะคะลืมเลย พอไลฟ์เนี่ยถึงนึกได้ โอเคเดี๋ยวเดินสักหน่อย ครูยิ้มสวยขอบคุณมากเลย ยิ้มยังอ่ะพวกคุณยิ้มยัง พวกคุณยิ้มหรือยัง ใครยิ้มแล้วตื่นมายิ้มเลย อะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้คิดถึงมันบ่อยๆนะ คิดถึงมันบ่อยๆมีอะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้บ้างอ่ะ บอกหน่อยสิ มีอะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้บอกหน่อย เดินเล่นก่อนเดี๋ยวให้ดูวิว เดี๋ยวเดินไป เนี่ยถ้าเข้าไปข้างในอ่ะได้ เพียงแต่ว่า สัญญาณอาจจะหาย เดี๋ยวครูพาข้ามถนนดีกว่า ไปตรงนั้นดีกว่า ข้ามถนนด้วยกันก่อน เมื่อวานนี้ครูสอนไม่จบนะสัญญาณหายนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูสอนต่อนะคะใครอยากช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับเพื่อนก็แชร์ไลฟ์นี้ไปนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้อันนี้ก็เป็นกฎธรรมชาติกฎหนึ่งนะ ยิ่งให้ยิ่งได้ จริงมันเป็นสิ่งที่ทำให้ครูมีความสุข ถ้าไม่ได้ทำนี่ไม่มันรู้สึกมันขาดอะไรไปสักอย่างนะ การได้ออกมาสอนแล้วก็ได้เรียนได้เอาความรู้ที่เรารู้เนี่ยมาแชร์ ชมเชยตัวเองทุกวันเยี่ยมมาก สุดยอดเลยเดี๋ยวครูรีบเดินก่อน รีบเดินก่อนแป๊บนึง เฮ้ย รีบเดินแป๊บนึงนะ อะไร เดี๋ยวครูต้องใส่หมวกแล้วแหละเพราะว่าแดด แรง คุณเห็นยังเห็นภาพครูชัดอยู่ใช่ไหมคะ ไป อีกนิดเดียว ข้ามถนนอีกนิดเดียว สัญญาณตรงนี้นี่แหละที่มันหายเมื่อวาน เนาะ ตรงนี้แหละที่มันหายไม่เป็นไรเดี๋ยวครู ไม่เข้าไปนะคะเข้าไปเดี๋ยวสัญญาณหายอีก เดี๋ยวเราเดินห่างๆ เฮ้ยสวยอ่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้ แต่ร้อน ร้อนนิดหน่อย เดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึง ร้อนจังเลยเดี๋ยวจะใส่หมวกแล้ว ชัดค่ะขอบคุณมาก ครูเก่งมากค่ะชอบครูดูครูตลอดที่ไลฟ์ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากชีวิตดีขึ้นไหม ชีวิตดีขึ้นมาบอกครูด้วยนะ ถ้าใครฟังครูแล้วแบบชีวิตดีขึ้นนะคะได้ผลลัพธ์อะไรก็มาบอกครูด้วยนะเพราะว่า ครูก็อยากรู้นะสอนไปเนี่ยแต่จริงๆครูไม่สงสัยหรอกว่ามันจะไม่ดีคนที่เอาไปทำเท่านั้นน่ะถึงจะทำได้เปลี่ยนชีวิตเขาจริงๆนะคะใครที่เอาไปทำมันก็เปลี่ยนชีวิตเขาเพราะว่า มันเป็นกฎสัจธรรมอยู่แล้วนะคะคือมันใช้ได้กับทุกคนมันเป็น universal นะคะ universal คือใช้ได้กับทุกคนไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ ชาติใดชาติหนึ่งไม่ใช่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งมันใช้ได้กับทุกคนโอเค ครูอยู่ในที่ลมนะจะได้สอนสบายๆ ชีวิตดีขึ้นได้แฟนยังมีแฟนเปล่าเนี่ยบอกหน่อยซิแต่ละคนเนี่ยแต่งงานกันหรือเปล่าคะแต่งงานกันไหม มี รู้สึกจะมีหนุ่มโสดด้วยในนี้มีหนุ่มโสดด้วยแล้วก็มีสาวโสดด้วยนะคะจริงมันก็เป็นความ เวลาถ้าใครโสดเนี่ยจง happy ที่แล้วมันเป็นโอกาสดีที่เราจะมีความสุขแบบอยู่คนเดียวนะคะอยู่คนเดียวแบบมีความสุขนั่นดีที่สุดเพราะว่า ถ้าเรารอให้คู่มาตอนที่เรา ถ้าเรารอ happy ก่อนแล้ว ตอนให้คู่มาแล้วค่อย happy เนี่ยก็ไม่โอเคจริงปะ เดี๋ยวเดินดีกว่าร้อน นั่งกันหลายคนร้อน เมื่อกี้ก็นั่งแล้วตั้งนานคุณนั่งชาร์จแบต <laughs> นั่งชาร์จแบตเพิ่งได้แบตเนี่ยไลฟ์เลยเนี่ย โอเค อ้าว เขียน รหัสของเรามานะคะรหัสความรักของเรามาเลยนะคะ มีลูกหนึ่งคนลูกก็น่ารักเยี่ยมมากนี่แหละคือสังคมใหม่ของเรานะคะสังคมแห่งความสวยงามสังคมของครอบครัวที่ยอดเยี่ยมครอบครัวที่ดีขึ้นนะคะนี่คือการ เปลี่ยนประเทศครั้งใหญ่เลยจริงไหม พวกคุณเนี่ยรู้ไหมว่าคุณเปลี่ยนประเทศ เพราะตัวคุณดีขึ้นไง เพราะตัวคุณดีขึ้นประเทศเลยสูงขึ้นไง จริงป่ะ ไม่เกี่ยวนะว่าจะต้องหาผลงานน่นนั่นนี่ แค่ตัวคุณดีขึ้นเนี่ยโลกก็เปลี่ยนแล้วดูท้องฟ้าสวยอีกแล้วดูสิ อดไม่ได้เลยต้องให้ดูเนี่ย ท้องฟ้าสวยมากไหนส่งหัวใจมาหน่อย ยังไม่สอนนะคะพาเที่ยวก่อนถ้าใครติดตามครูก็ไม่ต้องอธิบายอ่ะ ครูก็พาเที่ยวอ่ะ ตอนนี้แดดร่ม เมื่อกี้แดดแรงมาก นี่ถือว่าดีนะเนี่ย เดี๋ยวครูเปลี่ยนมือก่อนนะแป๊บหนึ่ง รู้แล้วจะไปตรงไหนเพราะจริงๆเนี่ยมันมีที่เดินนะคะ เพียงแต่ว่า สัญญาณเนี่ยมันหาย เดี๋ยวครูทำแบบนี้ เดี๋ยวพาเดินหายก็จะมันจะหายแป๊บเดียวนะคะหายแป๊บเดียวเดี๋ยวครูพาเดินเพราะว่าข้างในมันจะดีกว่า นะคะ วารการโอเคสวัสดีทุกคนเลย นะคะสวัสดีทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกๆความรักจากทุกคนเลยนะคะนี่สัญญาณจะหายครูเตือนก่อนนะ แต่เดี๋ยวครูเดินเข้าไปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้น แป๊บหนึ่งนะ แป๊บแป๊บ ถ้าสัญญาณหายให้รอ มาเลย เมื่อวานมาตรงนี้แหละ หาย เห็นไหมสวยไหมคะ สวยงาม อ่ะมาแล้วยัง มันจะหายแบบนี้ครูรู้ครูบอกไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเดินอีกนิดเดียว นะคะ เดินอีกนิดเดียว พาเที่ยวก่อน สวัสดีค่ะโสดค่ะโอเค ใครมาก็สวัสดีนะคุณ อังใช่ไหม เราอยู่ในร่มแล้ว แต่ก็ร่มเกินไป <laughs> ร่มเกินไป เดี๋ยวพาดูมันเป็นยังไง นี่ เย็นสบาย เราต้องหาที่ธรรมชาติอย่างนี้ แบบนี้เลย เดินไปอีก เที่ยวก่อนนะ เที่ยวก่อนเที่ยวก่อน เหมือนได้เที่ยวกับครูเลยเห็นไหมเยี่ยม เป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเลยขอบคุณมาก ยิ่งคุณเสพแบบนี้บ่อยๆคุณก็จะดึงดูดนะคะ คุณก็จะได้แบบนี้อะไรที่คุณเสพบ่อยๆก็จะได้อะไรคล้ายๆกันแบบนั้นแหละ จริงไหมมีที่เขาลุกให้ครูพอดี thank you นึกว่าจะได้ที่ตรงนั้นแต่ตรงนี้แหละ ดีไหม คุณนาสวัสดีค่ะ connection ไม่ดีใช่ไหม connection ไม่ค่อยชัดใช่ไหม ตอนนี้ดีหรือยังคะ ตอนนี้ดียังเอ่ย เนี่ย เดี๋ยวจะสอนที่ต้นไม้ ตอนนี้โอเคไหม คุณน้อยสงสัยเป็น สัญญาณจากครูนี่แหละเพราะว่าครูตั้งใจลืมว่าจะไปถามเขานะคะตรงนี้ย้อนแสง ขอนั่งตรงนี้ก่อน อ่ะสอนชีวิตคู่ เดินเที่ยว ดีแล้วเนาะโอเคนะคะ ขอบคุณมาก เห็นไหมได้ลมจากต้นไม้ ดีมาก ดีแล้วชัดยอดเยี่ยมดีใจ ดีใจมากโอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องนี้นะคะ เรื่องของ สัญญาณที่ เป็นความรักจืดจางนะคะ ความรักจืดจางที่ หลายคู่นะคะ เจอแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่โอเคไม่ควรปล่อยนะคะสัญญาณนี้ไม่ควรปล่อย นะคะ อ่ะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ย มีบางส่วนคนที่กำลังโสดก็ จงเรียนรู้ไว้ซะเพราะว่ายิ่งคุณรู้ก่อนรู้เร็วมันก็เป็นการ มันเป็นการพัฒนาปัญญาของเราให้สูงขึ้นในระดับหนึ่งที่เราพร้อมที่จะ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ สวยมากค่ะทั้งหมดขอบคุณมากคุณนาเห็นไหมถ้าข้างในเราสวยเราเห็นอะไรสวยหมดเลย จริงป่ะ พอดีมานั่งแล้ว มีแดดเราเดินก่อนดีกว่า เดินก่อน ครูบอกสัญญาณแรกนะคะเดี๋ยวบอกสัญญาณแรกเลย สัญญาณที่หนึ่งเนี่ยของความรักที่มันจืดจาง ถ้าเราไม่รีบแก้นะคะมันจะเป็นปัญหาในระยะยาว ข้อที่หนึ่งนะคะสอนต่อจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานใครได้ฟัง เมื่อวานมีการสื่อสารนะคะถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้สื่อสารกันจริงๆเนี่ย ก็จะ มีการ ตัดสินอะไรที่ไม่เที่ยงนะคะคิดไม่เที่ยงตัดสินไม่เที่ยงเพราะไม่สื่อสารกันนะคะใครได้ฟังยกมือหน่อยเมื่อวาน ใครได้ฟังเมื่อวานยกมือหน่อย เดี๋ยวครูจะต่อของเมื่อวานในส่วนนี้นะคะเฮ้ย อ๋อน่ารักจังเลย ครูเห็นสวนเล็กๆ สวยมากครูก็สวย <laughs> น่ารักที่สุด ขอบคุณมากเลย เข้าไปอยู่ในร่มเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> เที่ยวก่อนนะ เดี๋ยว ดูภาพเที่ยวก่อน คุณดูสิมนุษย์สร้างได้ยังไงเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอจับพลังงานก่อน สวยไหมคะอันนี้สวยมากเลยน่าถ่ายแบบมากเลยเนี่ย สุดยอด ดูสิ ที่สุด เดี๋ยวครูโอ้ย เดี๋ยวครูถอดหมวกก่อน เหงื่อแตกหมดแล้วใส่หมวกเนี่ยร้อนมากเลย ตอนนี้โสดโสดแต่มีความสุขมากได้ฟังที่ครูสอนด้วยจูนพลังงานดีๆได้เยอะเลย เยี่ยมมากเนี่ยครูแต่งตัวเข้ากับเสาเลยอะ่ะมันเหมือนสมัยโรมัน <laughs> สมัยโรมัน ก็สมัยโรมันเขาก็จะแต่งอย่างนี้ไงเห็นไหมเหมือนไหม เหมือนสมัยโรมันเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ โอเค อ่ะต่อเลย เดี๋ยวหัน อันนี้แสงกำลังดีเนาะ โอ้ตรงนี้แสงดี ตรงนี้แสงดีมาก นี่คือการได้เที่ยวนะคะ การได้เดินเล่น คืออากาศเนี่ยก็ร้อนแต่ว่า มันไม่ได้ร้อนมากจนแบบ จะต้องเหงื่อแตกตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็เหงื่อตลอดเวลาใช่ไหมเราเหนียวเหนอะหนะเราทำอะไรแป๊บหนึ่งก็เหงื่อแตกเราออกจากแอร์ก็เหงื่อแตก